ช่อง YP สวัสดีครับ เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับผม
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำ Toyota AE101 นะครับผม คันนี้ปี 93 นะครับ ราคาเพียง 35,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ เป็นเครื่อง GXI นะครับผม 2.0 นะครับ เกียร์ธรรมดา รถใช้ 2 ระบบนะครับ แก๊สและน้ำมันนะครับผม เจ้าของดูแลอย่างดีนะครับ แจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับผม ภาษีก็ 65 นะครับ ใช้กันยาวๆเลยนะครับผมขับสนุก สุดทนด้วยนะครับ รุ่นนี้ไม่จุกจิกนะครับ กระจกไฟฟ้าผมพวงมาลัย power แอร์เย็นนะครับ ภายในสะอาด สีก็มีริ้วรอยบ้างตามอายุนะครับผม ช่วงล่างก็แน่นๆนะครับผม หารถไว้ใช้งานก็คันนี้ก็ลองพิจารณาดูกันนะครับ สามารถต่อรองกันได้ที่หน้างานเลยนะครับผม ภายในมีชุดเครื่องเสียงนะครับ เกียร์ธรรมดาหน้าต่างไฟฟ้าครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ สวยสะอาดนะครับคันนี้ ครับรีวิวดูกันรอบๆนะครับ ดูกันเรื่อยๆ สีโดยรวมแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ไม่แตกไม่ลอกครับผมก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ก็ตามอายุรถนะครับผม ล้อแม็กนะครับ ตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยชนหนักนะครับ ผมเป็นเครื่อง 2.0 นะครับ เครื่อง 2,000 ซีซี แรงๆกันเลยนะครับผม นะครับถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอก็คลิกที่ชื่อคลิปได้นะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างจะเด้งขึ้นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ